ครับซูบอลเกียรติชัยครับ
บอกหน่อย ซุปเปอร์บอลเกียรติฉัตรชัย
ครับ
ให้ชกอีก5 ยกชกได้ไหมเนี่ย โอ้
ได้ครับ
ยไม่ได้ซ้อมที่ไหนเนี่ยทำไมดุดันเหลือเกิน
ตอนนี้มาซ้อมอยู่เพชรยินดีครับ3
โอ้ยซ้อมที่นี่3
ไฟต์แล้ว
ไฟต์ชนะกี่ไฟต์อ่ะ
มาซ้อม3 ไฟต์ชนะ3 ไฟต์ครับ
3 ไฟต์เลยเหรอ โอ้โห ขอให้มาซ้อมเรื่อยๆจะชนะทุกไฟต์เลยใช่ไหม
ถ้าให้ซ้อมก็ซ้อมต่อครับ
อ้าวเอ้า เออเอ้าชนะ3 ไฟต์ไฟต์นี้เป็นไงบ้างอ่ะ เป็นไงบ้างไฟต์นี้
ก็ยกหนึ่งยกสองครับโดนเขาเตะครับ
ยกหนึ่งยกสองโดนเขาเตะ
ครับ
ดึงหรือเปล่า
ไม่ดึงครับ
เออไม่ดึง
เครื่องยังไม่ร้อนครับ
โอ้โหปกติแล้วเราร้อนยกไหน
ประมาณยกสามครับ
ยกสามเริ่มร้อนแล้วใช่ไหมแล้วไปฟันศอกเขาแตกยกไหนเนี่ย
ยกสามครับ
พอได้แตกเนี่ยมั่นใจมั้ยไหม
มั่นใจครับ
พอได้แตกมั่นใจ
เพราะเห็นเหงื่อมันไหลเข้าตาด้วยครับ
รู้เลยใช่ไหมเพราะว่าเราเคยแตกไหม
ไม่เคยครับ
เออเราไม่เคยแตก
ไม่เคยครับ
แต่รู้ว่าเลือดในคู่ชกเยอะออกมาเยอะ
เยอะเลยครับเห็น
โอ้ เออแล้วไปชนะเด็ดขาดอะยกไหน
เป็นไกลครับ สี่ยกห้า
ยกสี่ที่จังหวะที่เขามาคาราวะฮ่องเต้ใช่ไหม
ครับจังหวะที่เขาจะล้มแล้ว
โอ้ เออ
ผมไม่ล้มนะครับ
โอ้จังหวะนั้นเนี่ย โอ้โหกรรมการแทบผิดกล่องเลยนะนี่ฮะจังหวะนั้นนี่มั่นใจเลยใช่ไหมเด็ดขาดไหม
มั่นใจครับ
เด็ดขาดเลยยกห้านี่ออกมาคุมอยู่ก็อยู่แล้ว
อยู่
เป็นไงว่าพอใจขนาดไหนวันนี้
ก็ ยังขาดวงในครับ
ฮะ
ชอบเอียงข้างครับ
ยังมีอะไรอีกมีอะไรนะที่ต้องแก้ไข
วงในครับ แขนซ้ายชอบเอียงครับ
เอ้า อ๋อเอาปกติเรา
ชอบมาล็อกผม
ก็เป็นมวยเข่าไม่ใช่เหรอ
ไม่เขาครับแต่มาล็อกก็เป็นแบบผมเอียงนะครับ
เหรออ๋อเวลาล็อกกันเนี่ยเอียงเอียงอ๋อต้องให้ตรงๆใช่ไหมต้องตั้งให้ตรงๆนิดนึงอ่ะโอ้โห
ครับมันหันข้างครับ
เอออ๋อต้องอย่างนี้ใช่ไหมโอ้